โอ้
ตัดแต่งค่ะตัดแต่ง
อ๋อ
เดี๋ยวถ่าย
นี่ อันนี้คนนะไม่ใช่ลิง
<laughs> ตัดแต่ง
ลิงเอ้ยคนประจำบ้าน
<laughs> ตัดแต่งมะเฟืองเปรี้ยว เดี๋ยวเอาไปทำปุ๋ย
อ้าว
ป๊าป๊าถ่ายดีๆนะฝึกให้ป๊าป๊าถ่ายเนี่ยสองคนตายายช่วยกันทำมาหากิน ไม่รู้เสียงเข้าไหมเปล่า
เออ
ช่วยกัน
แล้วที่มีมันมีลูกแล้วนี่
ไหน
แดงๆอ่ะ
ไม่ใช่ ตอนนี้ยังไม่มี
ลูกแดงๆลูกอะไรอ่ะ
อันนี้ตำลึงไง
อ๋อ
มีเรื่อง เล่าลูกตำลึง ป๊าป๊าเขาเห็นลูกเขียวๆนึกว่าแตงกวาไงตอนนั้น
อืม อืม
<laughs> คือเป็นเรื่องที่แบบขำขันมากนึกถึงที่ไรก็ขำทุกทีเห็นลูกตำลึงเป็นแตงกวา ตอนนั้นป๊าป๊าเรียกเราบอกเฮ้ยดูลูกแตงกวาแตงกวาแตงกวาเราก็ตอนนั้นยังไม่ได้ทำไม่ได้ปลูกแตงกวานี่หว่าแตงกวามาจากไหนพอแงนขึ้นไปดูอ๋อลูกตำลึงขำแทบตาย <laughs> เฮ้ยมีความน่ารักอะป๊าป๊าเราเนี่ยตอนนี้รู้แล้วแยกได้แล้ว แยกได้แล้วอันไหนลูกตำลึงอันไหนลูกแตงกวา โอ้ยอันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ตั้งกี่นาทีอ่ะ
ก็ ป้าดูกี่นาทีอะ
นาทีครึ่ง
ป้าถ่ายนี่ยัง ถ่าย ภาพนิ่งยัง
อ๋อก็เราตั้งวิดีโออย่างเดียว
ก็ถ่ายกดถ่ายภาพนิ่งก็ได้ <laughs> กดถ่ายภาพนิ่งไม่ใช่ไปกด stop วิดีโอนะ ต้องฝึกต้องหัดถ่ายป้าอีกหลาย นะคะ
อืม ไม่เหมือนในโฟนอ่ะ
ก็มันคนละอย่างกันไง